อันนี้มันจะเหมือนโดรนแต่ในคอมอ่ะมันจะเร็วกว่าตั้งนอกนะครับ
อืม
ถ้าบินในนี้ได้ก็คือบินนอกได้ เวลาจะสตาร์ท คือเอาเข้าหากันครับเข้าหากันเป็นตัว V ใบพัดจะหมุน นะครับ
อืม
ส่วนจอยสติ๊กตัวซ้ายนี่คือยังพ่องตัวซ้ายนี่คือขึ้น ปอแล้วก็ปล่อยเวลาดี stick เนี่ยเวลาจะจับ stick คือบดีดีดอีนะครับเอเอเอเบา เวลาจะไปหน้าก็คือไปหน้านะครับตึกละไว้ เลี้ยวบ่เลี้ยวอยู่ตีมือเขาถ้ามั่งไปนักก็นักถ้ามั่งจ้าก็จะจ้า
อืม
นะครับมันเหมือนเขาเหมือนสมมติว่ามันเหมือนตีนเขาขับรถนะครับ
อืมอืม
ไขเขาเลี้ยวก็ย่ำนักไข ไปตั้งหน้าเบาน้อยก็ปล่อยคันเร่งน้อยแต่ย่ำอยู่นี่นะครับ อันนี้เอาไว้เอียงครับคืออันนี้อันขวานี่เดินหน้าถอยหลังก่อนเนาะ เดินหน้าถอยหลังนะครับเดินหน้าถอยหลังเนาะ อันขวานี่คือเอียงซ้ายครับ เอียงขวา ตัวนี้นะครับ ผมจะ มันจะเอียงซ้ายเอียงขวาเนาะ อันซ้ายเนี่ยคือหมุนซ้ายครับ หมุนขวา หมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ยนะครับหมุนกับเอียงคนละอย่างนะหมุนก็เหมือนกับเขาหันคอครับ
อืม
แม่นเอียงนี่เหมือนกับเขาสไลด์ตัวซ้ายกับขวา ตัวนี้นะ เสร็จแล้วลงก็คือลง ปอแล้วก็ปล่อย
อืม
ครับผม เวลาสมมติว่าเขาจะดับเครื่องโดรนเนี่ยจะได้ ขาถึงปืนก็ก่อยเอาลงครับขาถึงปืนปุ๊บ เสร็จร้อยถ้าขาถึงปืนปุ๊บ ปุ๊บอีเนาะครับปุ๊บมันบัดับเลยนะครับ โดนยังไงก็จะบัดับเขาต้องเอาคันเร่งเนี่ยลงสุดเลย เต้าไปพัดยุดหมุน คนเดียวมันปึ๊ก จะสตาร์ทเข้าหากันเป็นตัววี นี่นะครับ วีปุ๊บปุ๊บ ยกขึ้นยกเครื่องขึ้นยกเครื่องก็คือโยกปึกก่อนให้มันลอยก่อน
อืม
นะครับ ส่วนสมมติว่ามันเป็น ไอตัวหลอดมันจะให้หลอดเอาห่วงหลอดนี่นะครับเนาะ คือ อันนี้เป็นด่านสังเกตว่าอันเนี้ยมันถนนกันเหมือนบ้านเขาครับขึ้นลงดอยเนินน้อยเนาะ มันสามารถทำห้องกันได้ครับเช่นเดินหน้าไปตัว ลดระดับไปตัวได้ อิตนาเห็นนะครับถ้าสมมติว่าเอียงนะครับผมก็เอียงเข้าหาก็ได้หรือจะหมุนหาแต้น้อยเดียวก็ได้ปุ๊บแต่อันเนี้ยมันจะออนไหวน้อยครับอันนี้ออนไหวน้อยปุ๊บ ตรงไปอ่ะปุ๊บผมอันนี้ผมก็เอียงน้อยลดความเร็วลดระดับหาน้อยหนึ่งเช่นมันอยู่ไกลผมก็มั่งไปเร็วน้อยพอใกล้ถึงปุ๊บผมก็ก่อยลดระดับลงก็ได้ นี่นะครับลดระดับลงตัวนะผมกดตัวหนาเนี่ยนะปุ๊บตรงไป นี่นะครับแม่นถ้าบินได้3ด้านนี่คือจะได้กับบินได้ครับ บินได้แน่นอน ด้าน 2ด้าน
เดี๋ยวอันนี้มันจะเร็วหรือน้อย
ครับแต่อันเนี้ยเร็วมาก
จะเร็ว
เร็วมากมากเลยแต่
ถ้า
ถ้าบิน
สมมตินี่ตันกับอันนั้นกับตันอะ
แม่นถ้าอันนี้ตันอ่ะอันนั้นก็ง่ายเลยเพราะอันนั้นอ่ะเขาจะบินแค่1จุด2จุด3จุด4จุด แล้วก็เอาโดรนมาจอดแล้วก็ตั้ง